สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ต่อดอกลายที่ หกสิบ ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาทบทวนกันนิดนึงนะคะ โดยคลิปที่แล้วนะคะ จะเป็นการถักครึ่งดอกนะคะ ครึ่งดอกก็จะมีทั้งหมด ห้า ดอกนะคะ ใช้สำหรับบ่าทั้งบ่าหลังทั้งสองข้าง แล้วก็ตรงคอเสื้อด้านหลังนะคะ สามดอกก็จะเป็นทั้งหมด ห้า ดอกนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาถักตรงบริเวณมุมนะคะ มุมคอด้านหลังนะคะ อ่า ตรงมุมคอด้านหลัง เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างรวดเร็ว ก็จะเป็นโซ่หก เอ่อ โซ่หกนะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ เป็นเข็มโครเชต์เบอร์หกนะคะ ใช้ของทิลิปเจแปน เมื่อถักแล้วก็จะมีความถี่หรือความห่างของโซ่ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมเบอร์ สิบหก นะคะ ลอดห่วงนะคะ เสร็จแล้วโซ่สามเป็นหลักค่ะ พอหนึ่งพอสิบสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ โซ่สามเป็นหลักนะคะ คือจะ คือจะเฉือนออกตั้งแต่ตรงเฉือน เฉือนออกตั้งแต่มุมเลยนะคะ อ่า โซ่สามเป็นหลักนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่เจ็ดนะคะ อ่า แล้วก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่า โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ หนึ่ง สองนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สามค่ะ โซ่สามนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอหกครั้งค่ะ ในห่วงนี้นะคะ แถวที่สามแล้วค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ห่วงถัดมาก็พอหนึ่งคอหกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่สาม พอหนึ่งคอหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็พอหนึ่งคอหกครั้ง หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็พอหนึ่งคอหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะ ที่โซ่สามค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะต่อดอกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นโซ่สามเป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วก็ โซ่สอง โซ่สองนะคะ อ่า เราก็จะมาต่อตรงนี้ ตรงมุมบ่าด้านหลัง ตรงคอนะคะ มุมคอด้านหลังนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย ต่อตรงนี้เลยนะคะ ต่อ ต่อดอก ต่อครึ่งดอกนะคะ สำหรับคลิป คลิปเมื่อวาน คลิปที่สามนะคะ นี้ก็จะลอดห่วง ลอดห่วง โซ่สองค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะที่เดิม เสร็จแล้วโซ่สามหนึ่งสองสาม แล้วก็ลอดห่วงนะคะ ตรงตำแหน่งเดียวกันแต่เป็นดอกก่อนหน้า เสร็จแล้วก็โซ่สาม อ่าแล้วก็ควักธรรมดานะคะตรงนี้ อ่าโซ่โซ่สามนะคะอ่าโซ่สาม แล้วก็มาควักธรรมดานะคะ อ่าเสร็จแล้วก็โซ่สามค่ะ ไป ดอกก่อนหน้านะคะตรงนี้ ลอดห่วง โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่สอง เสร็จแล้วก็ลอดห่วง โซ่สอง อ่าแล้วก็ พอหนึ่งคอ โซ่สาม นะคะ แล้วก็ เอ่อลอดห่วงโซ่สาม นะคะ แล้วก็มาควักธรรมดาตรงนี้ โซ่สาม ก็มาควักธรรมดา ดอกก่อนหน้านะคะดอกนี้นะคะ อ่า โซ่สาม เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอนะคะ โซ่สอง อ่าลอดห่วง ดอกก่อนหน้า โซ่สอง พอหนึ่งคอ ดอกเดิมนะคะ โซ่สาม อ่าแล้วก็ไปลอดห่วง นะคะ ตรงตำแหน่งเดียวกันนะคะดอกก่อนหน้า แล้วก็โซ่สามนะคะ แล้วก็มาควักธรรมดา อ่ะเสร็จแล้วก็ โซ่สามนะคะโซ่สาม แล้วก็มา เอ่อลอดห่วงนะคะ ดอกก่อนหน้า โซ่สามนะคะ เสร็จแล้วก็มา พอหนึ่งคอ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่สองค่ะ แล้วก็มาพอหนึ่งคอเอ้ยลอดห่วง โซ่สองนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลอดห่วง ดอกก่อนหน้านะคะ อ่าโซ่สาม แล้วก็มาควักธรรมดาค่ะ โซ่สาม นะคะตอนนี้จะมาถึงครึ่งดอกแล้วนะคะ ครึ่งครึ่งดอกปลาหลังนะคะ ครึ่งครึ่งครึ่งดอกคอหลังโซ่สามนะคะ เสร็จแล้วก็ลอดห่วงค่ะตรงนี้นะคะ ชัดเจนไหมคะอ่าลอดห่วง ลอดห่วง ลอดห่วงปุ๊บโซ่สาม แล้วก็เออ มา ขออภัยนะคะไม่ใช่ตรงนี้ นี่อันนี้เขาต่อไปแล้วนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นโซ่สามตรงนี้นะคะ โซ่สามตรงนี้ แล้วก็โซ่สามนะคะลอดห่วงแล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ พอหนึ่งคอ อ่าพอหนึ่งคอนะคะ อ่าแล้วก็โซ่สองค่ะหนึ่งสอง ชัดเจนไหมคะ ตรงนี้นะคะ โซ่สอง แล้วก็ไปลอดห่วงค่ะ ลอดห่วง ก็ โซ่ห้านะคะ แล้วเราก็มาลอดห่วงตรงโซ่สามเป็นหลักตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ การต่อดอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็น เป็นเอ่อคอด้านหลังนะคะมุมคอด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ ก็จะมีทั้งหมดเต็มๆเนี่ย สามด้านหนึ่ง สอง สามแล้วก็ครึ่งอีกสองนะคะก็จะเป็นแนวเฉียงพอดีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นคอด้านหลัง นะคะคอด้านหลัง เห็นชัดเจนไหมคะนี่นี่เป็นดอกที่ เป็นเป็นครึ่งเป็นไม่เต็มดอกนะคะนะคะไม่เต็มดอกแบบที่สามนะคะที่นำเสนอตามมุมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ